สวัสดีครับผม พบกับผม Daniel O อีกแล้วนะครับผม ก็ช่วงนี้นะครับเกม Axie Infinity นี่ก็เป็นที่ว่าเพื่อนๆให้ความสนใจกันเยอะนะครับผม แล้วก็เห็นผมเห็นในกลุ่ม Facebook อ่ะมีคนถามมามากเลยนะครับ ว่าจะเล่น Axie จะเข้ายังไงเข้าไปแล้วเล่นไม่ได้เลย ไม่มีตัวละครให้ผมเล่นเลยอะไรอย่างเงี้ยนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาบอกว่า การที่เราจะเล่น Axie เนี่ย เราต้องเตรียมตัวยังไงบ้าง ต้องเตรียมงบขั้นต่ำเท่าไหร่ ต้องมีอะไรบ้างในความจำเป็นที่จะใช้นะครับผม ก็จะเป็นคร่าวๆนะ ไม่ได้สอนการเล่นหรือการลงทุนอะไรมากนะ แค่คลิปนี้จะแค่สอนว่าเราต้องทำยังไงเราถึงจะเล่น Axie ได้นะครับผม แล้วก็เก็บขวดได้อย่างที่คนอื่นเขาชอบพูดกันนะ เก็บขวดเก็บขวดอะไรประมาณนี้นะครับผม โอเคครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนกันเลยนะครับผม ขั้นตอนแรกนะครับผมสิ่งที่เราต้องมีนะครับ เป็นแอป เรียกว่าแอปเทรดดีกว่า อันแรกนะครับ ก็จะมีหลายอย่างมากนะครับ ในประเทศไทยที่ใช้ได้นะครับผม Satangpo Bitkub Binance เป็นต้นนะครับผม ส่วนตัวผมว่าผมใช้ Binance นะครับผม เป็นการโอนเงินเข้าออกนะ ก็คือเปลี่ยนเป็นคริปโตเข้าออกแล้วก็โอนตังเข้าไปซื้อตัวใน Axie นะครับผมโอเค อันที่สองที่เราต้องมีเลยนะครับ ก็คือกระเป๋าตัง MetaMask ครับ MetaMask นะครับผม เอ่อ ไอพวกกระเป๋าตังพวกนี้ต้องโหลดจากอันที่มันเป็นของจริงนะ ถ้าเป็นของปลอมเขาจะดัก password เราได้นะครับผม แล้วก็ระวังเราโดนแฮ็กได้ ก็ MetaMask นี่คือจะเป็นการเทรดเงินจาก Binance เพื่อมาใส่กระเป๋า MetaMask ครับผม โอเค มีหน้าที่เป็นกระเป๋าตังนะครับ ของเรา กระเป๋าตังอิเล็กทรอนิกส์ของเราประมาณนั้นนะครับผม ที่ผมเข้าใจนะโอเค ก็พวก Ethereum อ่ะ ต้องซื้อ Ethereum แล้วก็มาใส่ใน MetaMask อ่า แล้วพอเราได้ MetaMask มาแล้วนะ สมัครเป็นของเราเรียบร้อยแล้วก็เราต้องมีกระเป๋าอีกอันหนึ่งครับ อันนี้เป็นกระเป๋าสำคัญมากนะครับ เป็นกระเป๋าชื่อว่า Ronin Wallet ครับ อันนี้คือเป็นตัวกระเป๋าที่สามารถผูกกับ ไอ ดี ของ Axie ของเราได้เลยนะครับผม อ่าก็คืออันนี้เราก็จะต้องโหลดอันที่เป็นของแท้เท่านั้นนะ ไม่งั้นโดนแฮ็กนะครับผม ซึ่งจริงๆแล้วของแท้ก็ยังมีสิทธิ์โดนแฮ็กได้นะครับผม ก็ต้องระวังเรื่องนี้กันดีๆ ก็คือ Ronin เนี่ยจะเป็นตัวกระเป๋าที่ให้เราสมัครเข้าไปเล่น Axie นะครับผม แล้วก็เป็นต้องโอนเงินจาก MetaMask นะครับ เพื่อเข้ามาที่ Ronin Wallet นะครับผมในการซื้อตัวนะ โอเค แล้วก็ พอเรามี Ronin เสร็จแล้วใช่ไหม เราสมัครอะไรเรียบร้อยเสร็จแล้วเราจะมีกระเป๋าสองอันอยู่ข้างบนนะครับ เป็น Ronin กับ MetaMask นะครับผม ทีนี้เราก็เข้าไปสร้างเมลในตัว เว็บ Axie ได้เลยนะครับผม นี่ พอเราโหลดมาหน้าตาจะเป็นประมาณนี้นะครับผม ก็คือให้เรา Active อีเมลเข้าไปครับ พอ Active Email เข้าไปแล้วเราสามารถเล่นที่ไหนก็ได้แล้วครับผม แต่ก่อนที่เราจะเล่นนะครับ เราต้องมี อันนี้เรียกว่า ไม่ต้องมีก็เล่นได้ แต่ว่าผมแนะนำว่าต้องมีครับ เพราะว่ามันจะเป็นกระเป๋าเก็บ กระเป๋าออฟไลน์อีกอันนึงนะครับ และของ Axie นี่จะใช้ได้แค่ ยี่ห้อเดียวนะครับ น่าจะเป็น Trezor นะ Trezor Hardware Wallet นะครับผม ก็จะเป็นคล้ายๆว่าตัวเก็บกระเป๋าอีกทีหนึ่งกัน เวลาใครจะมาแฮ็กเราหรือจะมาโอนเงินออกโอนตัว Axie เราไปขโมยไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้จะช่วยป้องกันได้เรียกได้ว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับผม ถ้าเราไม่ถ่ายรูปโค้ดของเรา ในที่ออฟไลน์ไปให้ใครเห็นนะครับผม ก็สิ่งที่สำคัญประมาณนี้นะครับ พวกแอปต่างๆที่เราควรจะมี แล้วก็ ต้นทุนการเข้า Axie ตอนนี้นะครับผม การเข้าไปซื้อตัวเนี่ย อ่า พอว่าเราเข้าเว็บ Axie Market ใช่ไหม Marketplace axie infinity dot com อ่า พอเข้าไปปุ๊บ มันก็จะมี Axie มากมายให้เราเลือกเลย เริ่มจากต่ำๆเลย พวกนี้คือตัวต่ำ ต่ำมากๆนะครับ เอาง่ายๆว่าตัวต่ำๆมันก็ไม่ค่อยเก่ง แล้วเราเวลาเราเล่นเราก็ไม่ค่อยชนะ แล้วเราก็จะเก็บขวดไม่ค่อยได้ครับผม มันจะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะ ซึ่งยิ่งตัวแพงๆก็จะยิ่งเก่ง คอมโบก็จะยิ่งดีนะครับผม พอเราชนะเราก็มีสิทธิ์ที่จะได้ขวด มากขึ้นนะครับผม ต่อวันนะ แล้วก็ทีนี้ ถ้าเราอยากจะมีทีมสักทีมหนึ่ง ซึ่งแค่แบบบางคนไม่ได้อยากสู้กับใคร ไม่ได้อยาก พี วี พี เยอะ อยากเก็บแค่วันละเจ็ดสิบห้าขวด ก็ตามขั้นต่ำที่ ทำได้นะครับผม ที่ควรจะทำได้ เราก็ แต่ผมอยากจริงๆ สามหมื่น มันสามารถสร้างทีมได้ครับ แต่ว่าผมอยากให้ เริ่มต้นงบต่ำๆอ่ะอยู่ที่ สี่หมื่น นะ เพราะว่าทีมที่ผมเล่นน่ะ งบประมาณ ห้าหมื่น ก็ยังอยู่กลางๆนะ ได้แค่ เอ็ม เอ็ม อาร์ ประมาณ หนึ่งพันสองร้อย ถึง หนึ่งพันสามร้อย ประมาณนั้นนะครับผม หรือว่าผมอาจจะยังเล่นไม่เก่งก็ไม่รู้นะ เออ ประมาณนี้ อยากให้เตรียมงบไว้ประมาณ สาม สามหมื่น อ่า อ๋อ แล้วตัว Trezor นะ เออ ที่เสียตังค์อีกอันนึงก็คือนอกจากตัว Axie แล้วมีตัว Trezor ตัว Trezor นี่ประมาณ สามพัน บาทนะครับผม แต่ว่าป้องกันได้ดีมาก โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ พอเวลาเราเสร็จแล้วใช่ไหม เราซื้อตัวอะไรเสร็จแล้ว เราซื้อเสร็จแล้วปุ๊บ เราก็ต้องไปโหลด ในเว็บ Axie นะ เอ่อ แป๊บนึงครับ Axie อ่า เป็น axie infinity dot com เลย อันนี้ก็คือจะเป็นตัวโหลดที่เวลาเราจะเข้าเกมแล้วนะครับผม ก็คือเข้าไปโหลดแล้วก็ install ปกติเลยครับ เกมใช้พื้นที่ไม่เยอะมาก อ่า เข้าไปเลยนะครับผม พอเราโหลดเสร็จเราจะได้มาเป็น Mavis Hub นะครับ ก็คือเราจะเข้าเกมได้แล้วครับผมหลังจากนี้ แค่นั้นเองครับ ไม่มีอะไรเลย เราก็ใส่อีเมลที่เราผูกไปแล้วเราก็สามารถเล่นได้เลยนะครับผม สรุปก็คือ ผมจะสรุปให้ฟังอีกรอบนึงนะ สิ่งที่เราต้องมีนะครับผม แอปที่เอาไปเทรด อ่า ผมจะพูดว่าเป็น Binance เลยนะครับ ผมใช้ Binance แล้วก็ MetaMask Ronin Wallet นะครับผม สามตัวนี้เป็นการสมัครนะครับ ออนไลน์ก็ไม่เสียค่าใช้จ่ายอะไรนะครับผม อีกสองอันที่จะเป็นการเสียค่าใช้จ่ายก็คือตัว Trezor ครับ ตัว Trezor นี่คือการป้องกันให้เราโดนแฮ็กนะ ก็ประมาณตัวต่ำสุดนะ ผมใช้ตัวต่ำสุด สามพัน บาท ประมาณนั้น รวมส่งรวมอะไร แล้วก็งบที่เราจะต้องไปซื้อ Axie นะครับผม ก็คือการโอนตังตามแอปมาเรื่อยๆเนี่ย แล้วก็โอนเข้ามาในบัญชีกระเป๋า Wallet Ronin เรานะครับ เสร็จแล้วเราก็เอาไปซื้อ Axie ผมตีให้งบประมาณเริ่มต้นนะ สามถึงสี่หมื่นนะได้ครับผม ประมาณนี้นะครับ สิ่งที่เราจะเตรียมที่เราจะเตรียมตัวเพื่อที่เราจะเล่นได้นะครับผม ก็เรื่องการศึกษาทีมอะไรยังไง ก็อยากให้ไปติดไปหาข้อมูลกันเอาเองนะ เพราะผมก็ยังไม่ค่อยเก่ง ก็ประมาณนี้นะครับผมคลิปนี้ เอ่อ ไปแล้วนะครับผม ฝาก ซับสไครบ์ ด้วยนะครับผม บ๊ายบาย